I'm sorry, Miss Jackson.
คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้ว แต่ว่าผมไม่สามารถเข้าเซิร์ฟเดิมได้ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนเซิร์ฟเล่นใหม่ ซึ่งมันเป็นอะไรผมก็ไม่รู้ แต่ภารกิจผมยังเหมือนเดิม ก็คือผมต้องฆ่า Ender Dragon แล้วก็ผมจะเพิ่มเข้ามาก็คือผมจะฆ่า Warden ด้วย ทุกคนคงจะรู้ว่าภารกิจของผมมีอะไรบ้าง เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเริ่มมาวันแรกผมก็ได้ทำการเดินหาตัดไม้ก่อนเลย เพราะไม้เนี่ยเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆสำหรับทำอุปกรณ์ต้นเกม หลังจากนั้นผมก็ได้เอาไม้มา craft ของต่างๆ และอุปกรณ์ในการลงเหมือง หลังจากที่เดินหาเหมืองไปได้สักพักก็มาเจอม้าตัวหนึ่ง ผมก็เลยลองขึ้นไปนั่งมันดูปรากฏว่าครั้งเดียวก็ได้เลยอะรักผมซะงั้น แน่นอนว่าผมไม่รอช้า ผมรีบขุดดินขังมันไว้ไม่ให้มันเดินหนี ผมก็ได้เดินทางต่อแล้วเหมือนผมจะเหลือบไปเห็นว่ามันมีเหมืองใหญ่ๆข้างหน้า แน่นอนว่าจิตวิญญาณนักสำรวจของเรามันต้องคู่ควรกับการลงเหมืองอยู่แล้ว ลงไปได้สักพักก็เห็นเลยว่าโอ้โหโคตรอันตราย แต่มันดันมีเหล็กมาล่อซะงั้น เป็นคุณคุณจะอดใจไหวไหม ใช่ครับ ผมก็เลยเลือกที่จะสำรวจแล้วก็ขุดเหล็กเข้าไปแบบเบิ่มๆขึ้นมาอีกทีนึงมันก็ใกล้มืดแล้ว แน่นอนว่าเรายังไม่มีที่อยู่ ผมก็เลยเลือกที่จะเอาตรงหุบเขาตรงนี้แหละทำเป็นพื้นที่อยู่ชั่วคราวครับเตาเผามาเผาเหล็กที่ขุดได้ แต่แย่จังผมเอาถ่านไป craft เป็นท็อตหมดแล้วดิ ก็เลยต้องลงมาหาขุดเหมืองข้างล่างต่อ ขุดไปเรื่อยๆก็มาเจอถ่านก็เลยฟาร์มถ่านขึ้นไปเพื่อที่จะไปเผาเหล็ก ได้เหล็กมาก็มา craft ที่ตัดขนแกะ แต่เหมือนผมจะคิดพิเรนอะไรไม่รู้ ผมได้ออกไปข้างนอกเพื่อจะไปหาตัดขนแกะมา craft ที่นอน ซึ่งข้างนอกเนี่ยมันไม่มีแกะให้ผมหรอกครับ มันมีแต่ monster เต็มไปหมด ไหนๆก็ได้ออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะโชว์ skill เทพให้ดูในการ fight กับ monster เจ็บดิ เจ็บดิ กูเนี่ยเจ็บ พี่พี่เอ้ยใจเย็นพี่เอ้ย พี่พี่ใจเย็น เอาดาบก่อนทะลึ่งเหรอทะลึ่งเหรอทะลึ่งเหรอเป็นไง เฮียจะตายแล้วเนี่ย จะตายเนี่ย จะตายครึ่งหัวใจ พอเถอะเฮ้ยเอ้ย พอเถอะ ในระหว่างที่เดินกลับบ้านสบายใจ ผมเกือบได้ตายจริง เพราะมันส่งลูกมันมา เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะนี่
เฮ้ย นี่ไม่ดี เฮีย ไอ้สัสช่องเดียว โอ้โห
ยืนไปได้พักใหญ่ๆ ก็ได้ยินเสียง monster โดนแดดเผา ผมก็เลยว่าจะขุดออกไปดูแต่เกือบไปแล้วเชียว
หลังจากนั้นผมก็ได้ออกมาหาอาหารเพื่อเติมเลือดตัวเองให้มันเต็ม
พอทำอะไรเสร็จแล้วผมก็เลยว่าจะออกไปดูม้าผมดูละหานผมขังมันไว้ตั้งแต่แรกๆ ไม่รู้มันหายหรือยัง แต่ก็ยังดีดูแล้วมันยังไม่หาย ผมก็เลยเลือกที่จะหาของมาสร้างบ้าน ฟาร์มไม้พักใหญ่แล้วก็หาทำเลเหมาะๆลงไป fight กับซอมบี้ใต้น้ำ หลังจากเสียเวลาไปทั้งวันซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการทำภารกิจเลย มันก็คงต้องถึงเวลาที่ต้องสร้างบ้านแล้ว พักเบรกจากการสร้างบ้านแป๊บหนึ่ง เอาเหล็กทั้งหมดที่มีมาอัพอุปกรณ์ อัพชุดเกราะทุกอย่างให้แกร่งขึ้น โคตรจะหล่อ ขโมยเชือกจากพ่อค้าเร่ ผมเปล่านะ ผมไม่ได้ฆ่ามัน พาดูราฮานลูกรักผมกลับบ้าน แล้วก็หมดไปอีกหนึ่งวัน เริ่มวันใหม่เช้าอันสดใสผมก็ไม่รีรอที่จะมาทำบ้านต่อ เช้าอันสดใสได้ไม่นานฝนก็ตกลงมาแบบนี้โหบรรยากาศดีมากเลยทุกคน รอไปพักหนึ่งแล้วฝนก็หยุดตก ผมก็เลยว่าวันนี้เราจะออกไปหาหมู่บ้านกัน เตรียมของอุปกรณ์อะไรเสร็จเรียบร้อยผมก็ได้วิ่งออกมาหาหมู่บ้านสักพักหนึ่งแล้วก็เจอกับเจ้าแกะที่สปอนอัดหน้าถึง2ตัว โอ้โหมันมาได้ยังไงวะเนี่ย แวะหาอาหารนิดหน่อยแล้วผมก็หันขึ้นไปเห็นเงาลางๆเหมือนจะเป็นหมู่บ้าน ผมก็เลยรีบวิ่งตรงไปที่หมู่บ้านนั้นเลย ผมก็ได้ทำการสำรวจหมู่บ้านนิดหน่อย โดยที่ไม่ได้หยิบอะไรออกมาเลย จริงๆ หลังจากสำรวจหมู่บ้านเสร็จแล้วโดยที่ผมไม่ได้เอาอะไรออกมาเลย ผมก็ได้ทำการวิ่งกลับบ้านนะครับ เพราะว่าเราได้อานม้ามา ผมจะเอาไปใส่ให้ดูราฮานลูกรักของผม ใส่แล้วมันมีสง่าราศีเหลือเกินทุกคนดู เป็นไง ดูราฮานลูกรักผมจะได้ควบทะยานครั้งแรกเป็นไงโอ้แต่ช้าไปหน่อยแต่ว่ากระโดดสูงอยู่นะเนี่ยเอาเรื่องเอาเรื่องเคลียร์ของทำอะไรเสร็จผมก็ได้มาดูทำเลหลังบ้านนะ เพราะว่าผมจะทำเป็นฟาร์มไว้หลังบ้านตรงนี้แหละ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีอะไรกินเลยกับข้าวร่อยหรอทุกทีทุกทีแล้วเนี่ย ผมก็เลยต้องมาทำฟาร์มเองนะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำฟาร์มหมูฟาร์มวัวฟาร์มแกะอะไรเลยเลี้ยงปงเลี้ยงปลาอะไรยังไม่มีเลยนะ ผมก็เลยว่านี่แหละตรงนี้แหละผมจะทำฟาร์มข้าวก่อนเลย เอาไว้ทำเป็นขนมปังกินประทังชีวิตไปก่อนนะ ในที่สุดฟาร์มของเราก็เสร็จสักที ตอนนี้เดี๋ยวผมจะออกไปต้องไปหาเมล็ดข้าวเนี่ยเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าในตัวมีกี่อันเนี่ย โอ้โห มีแค่4อันทุกคน เดี๋ยวผมต้องไปหาเมล็ดข้าวเพื่อมาปลูกให้มันเต็มแปลงผมเลยนะ แล้วผมก็ได้ไปหาเมล็ดข้าวเพื่อมาปลูกข้าวให้มันเต็มแปลงนะ แค่นี้ก็น่าจะพอละมั้ง ผมว่านี่ไม่น่าจะเกินนี้หรอก อย่างมากสุดก็น่าจะพอดีนะทุกคน นี่เป็นไงฟาร์มของเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมีข้าวกินกันแล้วทุกคน ไม่ใช่ข้าวสิขนมปังเราจะมีขนมปังกินกันแบบเบิ่มๆนี่เบิ่มๆด้วยนะ ต้องเบิ่มๆเท่านั้น ไม่เบิ่มๆไม่ได้ เอาละทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมจะพักกันเท่านี้ก่อนนะ เพราะว่าผมเล่นมานานแล้วก็รู้สึกเหนื่อยล้ามากเหนื่อยทั้งตัวเลยทุกคน เคลียร์ของอะไรเสร็จนะ แล้วก็ขอจบ EP เพียงเท่านี้นะทุกคน